สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่ทับซ้อน ณัฏฐพลแจง เมียลงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สามีเป็นรัฐมนตรี ชี้ทำงานแยกกัน แค่บังเอิญอยู่ครอบครัวเดียวกันที่ทำเนียบรัฐบาล นายณัฏฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เข้าพบพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยย่องเงียบขึ้นด้านหลังตึกไทยคู่ฟ้า ใช้เวลานั่งรอประมาณหนึ่งชั่วโมง ก่อนจะเข้าพบพลเอกประยุทธ์ และใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที จากนั้น นายณัฏฐพลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนางทยา ทีปสุวรรณ อดีตรองผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เสนอตัวลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร โดยปฏิเสธว่าไม่ได้เรียกมาพูดคุยเรื่องดังกล่าว ซึ่งการลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครของทยา ทีปสุวรรณ ภรรยาเป็นการเสนอตัวให้ประชาชนคนกรุงเทพเลือก แค่นั้นไม่ได้มีอะไร แค่แสดงเจตจำนงสนใจที่จะเป็นตัวเลือกส่วนแผนงานที่จะทำให้ได้รับการเลือก ก็ต้องมานั่งดูว่าจะไปทางไหน สำหรับตนมีความเป็นพรรคอยู่ ก็ต้องระมัดระวังในการที่จะขับเคลื่อน เพราะมีเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ที่ต้องระมัดระวังพอสมควร ผู้สื่อข่าวถามว่าได้พูดคุยกับผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐแล้วหรือไม่ นายณัฏฐพลกล่าวว่าก็เรียนให้ทราบ เมื่อคนในครอบครัวเสนอตัว ตนก็ต้องเรียนผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อขออนุญาต ถือเป็นมารยาททางการเมือง ส่วนความเหมาะสมที่พรรคจะเลือกใคร ก็เป็นเรื่องของพรรค เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเมืองโดยตรง พรรคก็ต้องมองถึงผลประโยชน์ของพรรคสูงสุด ว่าใครจะลงในนามพรรค หรือไม่ลงในนามพรรค จะเป็นประโยชน์สูงสุดของพรรคและประเทศ เมื่อถามว่าช่วงที่ผ่านมามีชื่อของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผบตร ประกาศลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครอย่างชัดเจน ซึ่งสังคมมองว่าพรรคพลังประชารัฐให้การสนับสนุนอยู่ ถือเป็นการแข่งคะแนนกันหรือไม่ นายณัฏฐพลกล่าวว่าถ้าเอาข้อเท็จจริงมาพูดกัน การสนับสนุนเป็นการพูดกันในสื่อมวลชนเฉยๆพรรคยังไม่ได้มีการประชุม ซึ่งจะต้องมีการประชุมคณะกรรมการสรรหาการเลือกตั้งขนาดใหญ่แบบนี้ พรรคจะต้องมีกระบวนการสรรหาหรือกรรมการบริหารพรรคอาจจะมองว่ามีความเสี่ยง เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ใหญ่ ถูกจับตามองเยอะ จะเป็นปัญหาในการตีความอะไรต่างๆ ไม่อยากเอาการบริหารจัดการประเทศ มาเกี่ยวข้องกับการที่จะมีปัญหาทางกฎหมายต่างๆ ก็อาจจะเป็นทางออกเหมือนกับหัวหน้าพรรคได้พูดไว้ ในเรื่องการไม่ส่งใครลงสมัครในนามของพรรค เหมือนกับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ผ่านมา ตรงนี้เป็นแนวทางที่น่าจะพอมองเห็นแนวทาง เมื่อถามย้ำว่านางทยาในฐานะที่เป็นภรรยาของท่านในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีจะทำอย่างไรให้สังคมไม่มองว่ามีความเกี่ยวโยงเอื้อประโยชน์กันและจะขัดกับกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นมาตรา สามสิบสี่ นายณัฏฐพลกล่าวว่าถ้าภรรยาลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครจริงตนก็คงไปหาเสียงไม่ได้อันนี้เป็นปกติส่วนจะไปห้ามคนคนหนึ่งไม่ให้เสนอเป็นตัวแทนประชาชนในขณะที่เขาเป็นนักการเมืองและทำงานการเมืองมาและถ้าดูกันจริงๆตนก็ทำงานแยกกันมาตลอดในด้านท้องถิ่นหรือระดับชาติฉะนั้นเป็นสิ่งที่ต้องดูถึงพื้นฐานด้วยไม่ใช่อยู่ๆตนจะผลักดันภรรยามาเป็นนักการเมืองมันไม่ใช่แต่เขาเป็นนักการเมืองอยู่แล้วแค่บังเอิญอยู่ในครอบครัวเดียวกันเท่านั้นและในกรุงเทพมหานครก็อาจจะมีครอบครัวแบบนี้ไม่ได้เยอะมาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ